อ่ะ ลงเลยครับ
ตามจริงอันนี้ที่จับล่างมวยแหน่นะ
นี่ ช่างเขียวก็ว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาเอาคันใหญ่ครับ คันเล็ก ไปลงหน้างานแล้วอันนี้จะไปลงบริษัทครับ เอาไปล้าง เดี๋ยวให้นายโจ้ยขับ คันใหญ่เอ้า ช่างเขียวไปเอาตัวละ มาแล้วครับ ช่างเขียวขับ เลยมาเลย แข็งแรงมากครับสะพาน ก่อนไปเราเอาต้นนี้ลงก่อนหนึ่งต้นครับ งานตัวนี้จุดนี้ก็จบแล้วครับเรียบร้อย ใช้เวลาไม่นานครับ ต้นนี้ สถานที่แคบ รถก็เข้าบริษัทครับล้าง โอเคผ่านครับ น่าจะเอา ข้างบนลงมาก่อน หักเลยครับ หักกิ่งก้านมันให้หมดก่อน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฮะ หัวหน้าโจ้ยเขาบอกว่าเดินมาตรงนี้ <laughs> แล้วก็ดันไปนู่นเลย ไกลเลยปรวปรวไปไหม <laughs> หักเลย อันนี้สไตล์ช่างเขียวครับจะเป็นอย่างนี้แหละ ค่อยๆค่อยๆทนุถนอม <laughs> ไม่ว่าจะทำงานชั่วโมงไม่ว่าจะงานเหมาเป็นอย่างนี้แหละครับ ขับรถสไตล์ช่างเขียว ถ้างานชั่วโมงพอไหวอยู่แต่งานเหมานี่ ไม่ต้องเลยนะช่างเขียวเจ้าขาดทุน <laughs> ฮ่อฮ่อ เดินมา เดินมาฝั่งนี้ <laughs> เอา ล้มเลยครับ ล้มแล้ว <laughs> ต้นสะเดา ติดต้นสะเดาครับ เออหักเลย โล่งแล้วครับตรงนี้ ต้นสะเดาเก็บไว้เด้อลูกพี่ โอ้รากเยอะมาก เออหักไป อุ้มเลยครับ ฮะ <laughs> หัวหน้าช่วยว่า รถคันนี้มันแรงขับเหมือนไม่มีแรง <laughs> นี่ครับเขามานั่งดู โอ้เซ็งเลยครับว่า <laughs> เออฮะโอเคเรียบร้อยแล้ว
โอ้ต้องมีอารมณ์ฟรีในการขับ
ต้องมีอารมณ์สุนทรี ต้อง
ในการล้มต้นไม้
โอ้ ต้องเจอจอมโหดครับ
ขับไม่เร้าใจ
เออขับไม่เร้าใจ
ถึงขับรถไม่เร้าใจเสียมุกก็เอาเปรียบนะครับ
<laughs> อันนี้เสร็จก็ย้ายไปเลยครับย้ายไปล้างทำความสะอาด เข้าบริษัท
เอาต้นไหนออกอีกพี่ สารจะแดกกู
อ่ะ ออกมาครับ เดี๋ยวช่างเขียวเขาจะขึ้นเลยครับ นี่ตัวนี้ไปตัดมาเหมือนกัน ตัดขามาครับมันสั้น ตัวนี้ครับให้มันลอย เวลารถเหยียบก็จะพอดีครับ <laughs> หัวหน้าจุ้ยว่าเดี๋ยว ถอยไปก่อน ขับเองเลยหัวหน้าจุ้ยเจ้าอ่ะ โอเค เดี๋ยวมีรอยครับ รักษารถดีนะหัวหน้าโจ้ย ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่ โอ้เปื้อนหมดเลยครับ ต้องไปล้าง ให้มันใหม่เอี่ยมเหมือนตอนออกมา อันนี้มือสำรองของ หัวหน้าโจ้ยเขา คือช่างเขียว เดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นยังไง นะครับ หางเทรลเลอร์เอาไปซ่อมมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ช่างเขียวนะเสื้อเขียว เสื้อประจำตำแหน่ง ร้อนมากครับวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อน ปกติคันนี้ไม่เคยนอนอยู่หน้างานนานนอนอยู่บ่อ นอนแต่บริษัทวันนี้นอนอยู่ ที่บ่อครับที่ทำงาน ทำไมมันเขาบอกว่าทำไมมันแคบจัง ดูการลิงของเขานะ ขึ้นคนละสไตล์กับหัวหน้าโจยครับ อันนี้เขาก็ตัดเรียบร้อยแล้ว เวลาขึ้นไปปุ๊บมันก็จะยุบนิดนึง ขาด้านหน้านะ พูดถึง ไม่มีบันไดหรือว่าไม่มีหางนี่ก็ ขึ้นง่ายกว่านะเพราะว่าแต่ว่า เขาไว้ขึ้นรถบดแล้วก็รถไถรถเกี่ยวด้วย ก็เลยจำเป็นต้องทำ หางขึ้นมาครับ ใช้เวลาในการขึ้นนานเหมือนกัน เขาบอกว่าต้องกลับก่อน ถอยขึ้นเลย มาดูบันไดตัวนี้ เวลาขึ้นเสร็จเขาจะเป็นยังไง ไม่ใช่เอาบันไดขึ้นเลยนะเขาจะทำยังไงเรามาดูกันครับ ถอยขึ้นเลย เดินหน้าขึ้นเลยแต่ว่าหันหลัง กลับมาแล้วก็ขึ้น เพราะล้อนำอยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว เออโอ้ เอ รู้สึกว่ามันจะอันตรายนะ <laughs> มีหางแบบนี้นะ หางก็แคบ โอ้รดน้ำครับ โอ้ เสียว แม่สีเหลืองเหมือนกันครับแต่ว่า หัวก็ทำสีมาใหม่มัน โอ้ ใช้เวลานานกัน ในการขึ้นแต่ละครั้ง ถ้าไม่มีหางแป๊บเดียวครับเรียบร้อย เรียบร้อยไปนานแล้ว ตอนลงก็ช้าเหมือนกันครับ ทีนี้ จะเอาบันไดขึ้นก่อน แล้วก็วางแขนทีหลังวาง เอาเนี่ยบูมกับอาร์มขึ้น ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน ยืดมาก่อน กดให้ขามันลอยครับ แล้วก็เอา ขานี้ขึ้นก่อน มาคนเดียวนี่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ ถ้าย้ายสองคนนี่โอเคอยู่ ต่อไปก็เอาบันไดขึ้นแล้วก็วาง ปุ้งกีที่หลังครับ เพราะว่าประสบการณ์มีอยู่แล้ว เฮ้ยอันตรายเด้อ วางปุ้งกีที่หลังบ่ อ๋อวางก่อน คำนวณผิด <laughs> ทีนี้ก็ขึ้นเลยครับ เอาบันไดขึ้น โอ้ เร่งแล้ว เท่าแก่มาครับ เรียบร้อย เท่าแก่มาครับ
ต้องให้ย้ายเลยเพราะว่าเขา เขาโทรมาเมื่อวาน
อ่ะ ถึงแล้วครับถึงบริษัทแล้วครับเดี๋ยวลงเลย เดี๋ยว ว่าจะลงยากไหม ตอนขึ้นก็ ยากพอสมควรครับ หมุนแล้วโอเคแล้วเข้าแล้วเป็นเกียร์ฝากครับ ต้องเอาปุ้งกีกดแล้วให้ขา ไอ้นั้นลอยก่อนครับถึงจะลงมาได้ ขาด้านหน้านี้ยังไม่ลอยเลย ฝั่งนี้โอเคแล้วครับ เลยเลย ลงมา ไกลอยู่ เออสลิงสลิง สลิงติดสลิงกับปุงกีน่ะ โอ้อุปสรรคเจอแล้วครับ พ่อเดี๋ยว เอาสลิงออกก่อน เออโอเค ได้แล้วลงมา ติดสลิงกับปุงกีครับ <laughs> โอ้อุปสรรคเยอะเหมือนกัน เอ้สลิงจะวางตรงไหนดีไม่ให้ติด ว่ารถเอียงข้างหนึ่ง ช่างเขียวลงเลยครับ เอามาแล้วก็ล้างครับ พรุ่งนี้ออกงานใหม่ จะไม่มีตมแล้ว ตรงนี้น่าจะมีหกล้อมาวิ่งครับ กดก่อน โอ้พอ เลยลงมา ต้องอยู่ไกลๆครับ บันไดตัวนี้อันตราย <laughs> ปกติจะใช้เวลาถ่ายทำไม่นานนะ อันนี้นานมาก เราจะไม่ได้ตัด คลิป เราจะดูความบกพร่องของบันไดด้วย <laughs> เบาๆ โอ้ย ต้องมีคนช่วยโบก มาเลย มาเลย ค่อนข้างจะยาก บันไดมันแคบไปหรือเปล่าไม่รู้ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปเลย ไปล้าง อ้าว ปลอดภัยครับ ไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวบันไดขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ ขึ้นลงเอาตัวใหญ่ ขึ้นลงครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ